วัสดีนะครับทุกคน ถ้าหากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเข้าสู่โลกออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะมาสร้างตัวตน หรือว่าคุณจะเอาธุรกิจของคุณนะครับที่อยู่บนโลกออฟไลน์เนี่ยมาอยู่บนโลกออนไลน์นะครับ เช่นคุณมีธุรกิจหน้าร้านขายสินค้าโรงแรมนะครับ ร้านนวดหรืออีกมากมายนะครับ แล้วต้องการจะเอาธุรกิจเนี่ยมาอยู่บนออนไลน์นะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าบนโลกออนไลน์ตอนนี้ครับคือคอนเทนต์เป็นหัวใจหลักนะครับในการทำออนไลน์ เพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะว่าเนี้ยถ้าคุณอยากให้คนเห็นหน้าคุณ รู้จักคุณนะครับจำธุรกิจของคุณได้ เห็นสินค้าที่คุณขาย มันจะต้องมีคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาครับ เข้าไปหาคนเหล่านั้น ผ่านทางหน้าจอที่คุณมีเหล่านี้ถูกต้องไหมครับ ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอสั้นนะครับเป็นตัวหนังสือ เป็นโพสต์รูปภาพหรือวิดีโอยาว หรือการไลฟ์สดเองนะครับ มันก็คือคอนเทนต์ทั้งหมดครับ ซึ่งในยุคนี้ครับ ถ้าหากคุณอยากจะปังให้เร็วนะครับ คุณโฟกัสวิดีโอสั้นนะครับ กับเรื่องของตัวหนังสือและโพสต์ครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ตอนนี้เป็นกระแสมาแรงมากๆนะครับ ถ้าหากใครกำลังจะสร้างตัวตนก็โฟกัสที่ สาม ตัวนี้นะครับแต่ปัญหาหลักๆเลยนะครับสำหรับคนที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คือคิดคอนเทนต์ไม่เป็นครับ ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าหากเราอยากจะคิดคอนเทนต์กันได้ใช่ไหมคุณก็จะต้อง ตีอกชกหัวละนะครับว่าเฮ้ยเราจะคิดคอนเทนต์แบบไหนดีคอนเทนต์แก้ปัญหาดีไหมคอนเทนต์เป็นการเปรียบเทียบดีไหมคอนเทนต์แบบไหนดีนะครับซึ่งเวลาเรากว่าจะคิดได้เนี่ยนะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะซึ่งวันนี้ครับผมมีตัวอย่างจากคอร์สออนไลน์นะครับที่ชื่อว่า ยี่สิบสอง สูตรลับนะครับ สร้างตัวตนดันยอดวิวจาก Chat GPT ครับมาให้ทุกคนดูด้วย ซึ่งคอร์สเนี้ยครับเป็นคอร์สเกี่ยวกับอะไร คอร์สนี้เป็นคอร์สเกี่ยวกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมในยุคนี้เลยนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสร้างตัวตนคุณก็ควรที่จะรู้เนาะว่าจะสร้างตัวตนยังไง และการสร้างตัวตนให้มียอดวิวในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยควรทำยังไงนะครับ คราวนี้ครับสิ่งที่สำคัญคือของคอร์สเนี้ย คราวนี้ครับสิ่งที่สำคัญของคอร์สนี้ คราวนี้สิ่งที่สำคัญของคอร์สนี้คือคอนเทนต์ครับ ผมจะสอนให้ทุกคนคิดคอนเทนต์ แต่เราจะไม่คิดคอนเทนต์แบบสมัยก่อนแล้วนะ เราจะคิดคอนเทนต์ในรูปแบบใช้ Chat GPT ครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือ robot เนาะในการตอบคำถามเราช่วยเราคิดคอนเทนต์ได้เลย ซึ่งคุณจะต้องรู้จักวิธีการสั่งคำสั่งครับ ซึ่งถ้าหากใครเนี่ยไม่เคยรู้จัก Chat GPT มาก่อนนะครับ ผมแนะนำให้คุณไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้นะ คุณไปเรียนก่อนครับ เมื่อคุณไปเรียนเรียบร้อยแล้วคุณจะเข้าใจแล้ว อ๋อ Chat GPT ใช้งานอย่างนี้ แล้วเมื่อคุณ สั่งงาน Chat GPT ให้ช่วยคิดคอนเทนต์เป็นนะครับ มันจะช่วยให้คุณไปเร็วมาก เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวอย่างของคอร์สเนี้ยมันช่วยให้เราได้ไอเดียในการทำคอนเทนต์รูปแบบไหนบ้างครับ คราวนี้ครับเราจะใช้ Chat GPT ในการ คิดหาแนวทางไอเดียกัน โอเคว่าวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาคุณทำคอนเทนต์กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์รูปแบบไหนก็ตามนะ เป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอนะครับ อะไรก็ตามอ่ะคุณจะซ้ำๆแบบเดิม คุณจะคิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจึงทำให้เวลาคุณนำเสนออ่ะมันมันน่าเบื่อแล้วมันก็ไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ คนไม่เห็นนั่นเองพูดง่ายๆ คนไม่เห็นคลิปคุณเพราะว่ามันน่าเบื่อครับ ดังนั้นวันนี้วิธีการง่ายที่สุดเลยคือมาหาวิธีการนำเสนอรูปแบบใหม่ครับทุกคน คุณกดที่ new chat ขึ้นมาครับ เห็นซ้ายมือไหมกด new chat ขึ้นมา แล้วคุณพิมพ์ตามผมเลยนะ ขอวิธีการนำเสนอคอนเทนต์รูปแบบต่างๆ สัก สิบ ไอเดีย ซึ่งคำว่าคอนเทนต์เนี่ยนะครับ เราต้องระบุให้มันชัดเจนด้วยว่าเราต้องการคอนเทนต์ประเภทไหน ซึ่งคอร์สนี้เราจะโฟกัสไปที่คอนเทนต์ประเภทวิดีโอครับวิดีโอนะครับ แล้วเราลองดูกันว่ามันจะให้ไอเดียรูปแบบไหนครับ ปึ้ง อ่าโอเค เดี๋ยวผมถ้ามันหยุดแค่นี้ให้คุณพิมพ์คำว่าต่อนะครับ แล้วก็กด enter เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนฟังนะ จะได้สรุปทีเดียวนะครับ โอเค อ่าน่าสนใจมากเลยนะ ไอเดียที่เขาให้มานะครับ มันแตกต่างแล้วก็เชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยทำเลยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกดต่อก่อนให้มันครบ สิบแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนฟังทีเดียวนะครับ โอเค อ่ะ ทุกคนดูตามผมนะ วิธีการนำเสนอคอนเทนต์ในรูปแบบวิดีโอนะครับ สิบ รูปแบบที่เขาให้มา รูปแบบแรกคือทำเป็นวิดีโอแอนิเมชันซึ่งอันนี้มันอาจจะยากหน่อยนึกออกปะอาจจะยากหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มีความสามารถในการตัดต่อแอนิเมชันแต่เราก็ได้ไอเดียแล้วว่า อ๋อทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แบบที่ สอง ครับ สร้างวิดีโอเรื่องราวที่มีความน่าสนใจโดยใช้สไลด์ภาพและข้อความเพื่อเล่าอ่ะน่าสนใจนะ เอาภาพมาแล้วเราก็เล่าใส่พากย์เสียงมาลงไป เคยทำวิธีการนี้กันหรือยังนะครับ ไอเดียที่ สาม ครับทำวิดีโอแนวสอนอ่าแนวสอนคือยังไง อาจจะเป็นเรามาพูดมาสอนนะครับ เหมือนสไตล์ผมแบบนี้นะครับ เป็นสไตล์สอนทำแบบนี้กันหรือยัง แบบที่ สี่ เป็นสไตล์สัมภาษณ์ครับ ถ้าวันนี้คุณมีคนที่คุณสัมภาษณ์ได้ คุณมีคนที่แบบอยู่ใกล้ตัวคุณนะครับ เอาเขามาเป็นพิธีกรและสัมภาษณ์ตัวคุณแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ได้ไอเดียไหมได้ไอเดียไหมนะครับ โชว์ความเชี่ยวชาญของคุณในการสัมภาษณ์นะครับ แบบที่ ห้า ครับคือทำวิดีโอโชว์ความเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน วันนี้สมมติว่าคุณบอกว่าคุณเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณก็จะโชว์บ้านถ่ายรูปโชว์บ้านถ่ายคลิปโชว์บ้านกันใช่ไหม แต่วันนี้คุณลองเอาไอเดียแนวที่ ห้า ไปทำดิ ลองคิดดู โชว์ความเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน a day in life ของเจ้าของโครงการบ้านอสังหาริมทรัพย์ทำอะไรบ้าง ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก็ต้องมีการอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยทำสวยให้เรียบร้อย แล้วก็นั่งรถไปเพื่อไปที่โครงการค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โครงการเราก็ต้องมีการไปตรวจสอบคุยกับ ผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะว่าไปถึงไหนแล้วดูการทำงานค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องไปดูในส่วนของการตลาดนะคะ ว่าจะมีการวางแผนทำโบชัวทำออนไลน์ยังไงบ้างค่ะ โชว์ดิเนี่ยเห็นไหมได้ไอเดียไหมเนี่ยโอ้โห Chat GPT ให้ไอเดียคุณแบบแบบมหาศาลมากๆนะครับ อ่ะแนวคิดที่ หก คือแนวคิดวิดีโอการเล่าเรื่องแบบสร้างสรรค์นะครับ โดยการใช้ภาพและเนื้อหาเป็นเรื่องราวอ่านนำเสนอเป็นนิยายสั้นอ่ะเป็นตัวละครนะครับ เป็นละครนะครับ ตัวอย่างใน TikTok เนี่ยมันจะมีคนที่ชอบแสดงแบบละครนึกออกปะเป็นคนเป็นตัวเองนี่แหละเป็นคนเดียวนี่แหละแต่ acting เป็นแบบสองบทบาทแบบนี้ครับ ได้ไอเดียไหม เช่นที่ผมเห็นนะ เออเขาจะ acting เป็นสไตล์ สอนให้หาตั๋วเครื่องบินราคาถูก ฟังดีนะทำคลิปสไตล์สอนหาเครื่องบินราคาถูกแต่เป็น acting ตัวละคร ตัวละครแรกบอกว่า นี่เธอ เธอรู้ไหมว่าเธอจ่ายเงินค่าตั๋วแพงมากเลย อีกคนหนึ่งบอกว่า เอาจริงเหรอทำยังไงให้มันได้ถูกกว่านี้ อีกตัวหนึ่งบอกว่า เธอก็ต้องทำแบบนี้สิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น acting ตัวละครทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ได้ไอเดียไหมครับ แบบที่ เจ็ด ครับ แนวคิดวิดีโอแหล่งความรู้ เป็นวิทยากร เป็นวิทยากรสอนหรือแชร์ความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญ โดย อ่า โอเค อาจจะเป็นแนวแบบ โห จริงจังเลยก็ได้เหมือนกัน เป็นสไตล์วิทยากรเลย หรือถ้าหากว่าคุณมีโอกาสได้ไปเป็นวิทยากรอะ ไปขึ้นเวที ไปเป็นแบบผู้บรรยายแบบเนี้ย คุณถ่ายคลิปตัวเอง ตอนที่คุณพูดเด็ดๆ คำพูดเด็ดๆ ที่มันสอนเจ๋งๆอะ message เจ๋งๆอะ ตัดช่วงนั้นมาก็กลายเป็นคลิปได้แล้วเหมือนกันนะครับข้อที่ แปด ครับ ทำคลิปวิดีโอแนะนำผลิตภัณฑ์หรือบริการ อ่ะ อันนี้ตรงไปตรงมาเนาะ หลายๆคนมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองอยู่แล้ว เราก็มักจะทำเอาสินค้าของเรามาหมุนไปถือไปถือมารีวิวนู่นนี่นั่นนึกออกปะเออ ทาให้ดูปุ๊บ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  ก็เป็นสไตล์ที่ อย่าพลาดอย่าลืมทำโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าหากใครมีสินค้าอยู่แล้วนะครับ แนวคิดที่ เก้า ครับ ทำวิดีโอเปิดเผยความลับหรือเทคนิคที่ไม่ค่อยรู้จักในสายงานหรือตำแหน่งของคุณนะครับ ให้คนได้เห็นคุณค่าให้มันเกิดความน่าสนใจนะครับ ลองคิดดูสิว่ามันมีอะไรบ้างที่ในเรื่องที่คุณกำลังทำอ่ะแล้วคนไม่รู้เปิดเผยความลับมันออกมา ตัวอย่างเช่น เผยความลับ ที่ดิฉันใช้แล้วหน้าดิฉันเนี่ย ตอนนี้อายุ หกสิบ แต่หน้าเหมือนเด็กวัย สามสิบ เผยความลับนะครับเผยความลับที่ คนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จับเงินล้านได้ที่เขาไม่บอกคุณ คุณก็ให้เทคนิคไป นึกออกปะเผยความลับที่คุณควรรู้ก่อนการตัดสินใจซื้อบ้าน เผยความลับที่คุณควรจะรู้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อประกันเนี่ยเป็นแนวเปิดเผยความลับนะครับ และข้อสุดท้ายครับเป็นคลิปวิดีโอแนวโครงการหรือกิจกรรมเพื่อสังคมนั่นเอง ถ้าหากคุณมีโอกาสไปข้างนอกนะครับ แล้วคุณทำกิจกรรมเพื่อสังคม คุณก็สามารถทำคลิปวิดีโอนำเสนอได้เหมือนกัน ที่ผมเห็นนะก็จะมีหลายๆคนดังๆนะครับเขาเอ่อไป ทำทำบุญแบบนี้เขาก็จะมีคลิปวิดีโอออกมานึกออกไหมสมมุติว่าเขาไปช่วยเหลือผู้ยากไร้เขาก็จะมีคลิปวิดีโอออกมา เห็นไหมครับว่าแนวคิดไอเดียการทำวิดีโอหลากหลายมากๆ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ใช้ Chat GPT คุณจะไม่รู้เลยว่ามันจะนำเสนอเรื่องไหนได้อีกนะครับ เราก็สามารถพิมพ์คำว่าต่อไปได้นะครับทุกคนอ่ะ มันก็จะบอกเราต่อไปหาข้อมูลให้เราต่อนะครับ อ่าแนวคิดที่ สิบเอ็ด คือเป็นแนวคิดถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ อ่าเช่นการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้นเฮ้ยเป็นอ่ะสิบเอ็ด คือเป็นสไตล์ vlog สไตล์ vlog รู้จักคำว่า vlog ไหมคือแบบเดินทางไปเที่ยวถ่ายตัวเองเลย มันทุลักทุเลขนาดไหนวะ การที่เราจะต้องแบบเดินทางสมมติเป็นสายท่องเที่ยวเนาะ เฮ้ย การเดินทางของเราให้มันเห็นบรรยากาศ เราต้องปีนนู่นปีนนี่ปีนนั่น เฮ้ย ถ้าหากว่าเราเป็นช่างก่อสร้าง เราต้องถ่ายให้ดูเลยว่านี่มันลำบากขนาดไหนนะ เราเป็นช่างซ่อมไฟ ช่างทำฝ้า เราโชว์เลยว่าเฮ้ย กว่าเราจะขึ้นไปทำฝ้าได้นะทำไมราคาฝ้ามันถึงแพง นี่เห็นไหม เนี่ยแหละ <laughs> เห็นไหมถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ หรือเป็นแนวคิดวิดีโอแกลเลอรี่สร้างความประทับใจนะครับ แสดงภาพถ่ายวิดีโอสวยงามที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ของคุณ เน้นความสวยงามสีสันความประทับใจนะครับอ่าก็โอเคนะครับ สุดท้ายเป็นวิดีโอแนวการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบอะไรบางอย่างนะครับ เนี่ยแหละเห็นไหมได้ไอเดียไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปโฟกัสในการคิดไอเดียคิดหัวข้อคอนเทนต์กันแบบเจ๋งๆ กันต่อในสูตรลับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการใช้ Chat GPT ในการคิดรูปแบบของคอนเทนต์ครับ ผมเชื่อเลยนะว่ามันแตกต่างและสร้างสรรค์กว่าที่พวกคุณคิดมากๆ ถูกต้องไหมดังนั้นนะครับวันนี้คุณเห็นไหมว่า ตัวคนเราเนี่ยนะครับมีข้อมูลจำกัดครับ เพราะว่าเราก็มีข้อมูลในการรับรู้เนี่ยมันจำกัดเนาะแต่การใช้เครื่องมือครับที่มันมีข้อมูลของจักรวาลข้อมูลของแบบโอ้โหระดับโลกแบบนี้ครับมันทำให้เราสามารถได้ความคิดสร้างสรรค์ที่เราไม่คิดได้มาก่อนครับมันทำให้เราคิดได้แตกต่าง อยู่ที่ว่าเราสั่งงานมันเป็นหรือเปล่า ซึ่งผมก็แสดงให้ทุกคนดูไปแล้วเนาะแต่นี่คือเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับของคอร์สยี่สิบสองสูตรลับ สร้างตัวตนดันยอดวิวด้วย Chat GPT เป็นแค่น้ำจิ้มครับถ้าใครสนใจลงเรียนคอร์สนี้นะคุณจะเรียนแบบครบ loop ในการสร้างตัวตนเลยครับมีอะไรกันบ้างนะครับข้อแรกครับคุณจะได้เรียนรู้ว่าเราจะหาตัวตนบนโลกออนไลน์ให้แตกต่างได้ยังไงหลังจากนั้นนะครับเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณจะทำในเรื่องอะไรคุณต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมายของคุณด้วยครับว่าเขาต้องการจะฟังในเรื่องอะไรและเมื่อคุณเข้าใจกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปเรียนรู้เรื่องของการทำคอนเทนต์ด้วย Chat GPT กันให้ Chat GPT ครับช่วยคิดคอนเทนต์รูปแบบต่างๆครับซึ่งผมเนี่ยแยกย่อยมาหลากหลายรูปแบบมากๆบอกเลยว่าแต่ละเคล็ดลับแต่ละสูตรลับเนี่ยมันมีความเด็ดของมันอยู่ครับคุณแค่สั่ง Chat GPT ให้เป็นแล้วคุณเอาหัวข้อคอนเทนต์เนี่ยเอามาใช้สร้างวิดีโอต่อนะครับเจ๋งมากๆมากไปกว่านั้นครับนอกจากการใช้ Chat GPT ในการคิดหัวข้อคอนเทนต์แล้วนะครับคุณจะได้เรียนรู้ว่า การทำวิดีโอสั้นเนี่ยที่มันกำลังเป็นกระแสในยุคนี้มันควรมีขั้นมีตอนยังไง อะไรเป็นปัจจัยสำคัญ อะไรเป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำวิดีโอสั้นครับทั้งบน Facebook YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ มากไปกว่านั้นครับ บน Facebook เนี่ยนะครับคอนเทนต์คือรูปแบบของวิดีโอสั้นนะครับรูปภาพและตัวหนังสือ ผมจะสอนให้ทุกคนนะครับทำคอนเทนต์ประเภทตัวหนังสือและรูปภาพด้วยนะครับ และถ้าหากใครอยากทำรูปภาพเป็นด้วย Canva มีสอนในคอร์สนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าคอร์สนี้โอ้โห ครบ loop เลยนะครับในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เรียนไปทั้งหมด สาม แพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok บวกกับ Canva ในเรื่องของการทำภาพด้วย บอกเลยนะว่าคุ้มค่าแน่นอนครับกับการลงทุนในคอร์สนี้ ซึ่งราคาเต็มของคอร์สนี้นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้เปิดตัว Early Bird นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจผมจะเปิดให้เรียนวันแรกนะครับ จากวิดีโอใน Facebook กลุ่มปิดวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ และถ้าหากครบจำนวนนะครับโควต้าของคนได้รับสิทธิ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมจะปรับราคาขึ้นครับ ดังนั้นใครสนใจอยากเรียนนะครับ ตัดสินใจแล้วก็ลงเรียนเลยนะครับ ทักไลน์แอดไปที่แอดครูคุณนะครับแอดครูคุณนะครับ แล้วบอกว่าสนใจคอร์ส ยี่สิบสอง สูตรลับครับ ผมบอกเลยว่าการลงทุนในความรู้ครั้งนี้ของคุณจะคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะเป็นเนื้อหาอัปเดตล่าสุด โดยการใช้ Chat GPT มาช่วยในการสร้างตัวตนครับ ใครสร้างตัวตนในยุคนี้ต้องไปให้เร็วไปให้ไวครับ เพราะว่าตอนนี้การแข่งขันสูงมากๆนะครับ ดังนั้นเราจะไปช้าๆแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้วนะครับทุกคนเนาะ และถ้าหากใครนะครับลงเรียนสามารถกลับมาเรียนซ้ำๆได้อยู่เสมอเพราะเป็นวิดีโอนะครับ และที่สำคัญเลยถ้าหากใครมีคำถามก็ถามคำถามได้ในกลุ่มนะครับ เพราะว่าผมจะตั้งโพสต์เอาไว้ให้ ให้คุณถามคำถามได้เลยนะครับ บอกเลยว่าการเรียนครั้งนี้จะพาคุณไปสู่เป้าหมายในการสร้างตัวตน มีผู้ติดตาม สร้างยอดวิวจากวิดีโอ และสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนครับ ใครเอาจริง ใครพร้อมลุย ไปเจอกันในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับ วันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เจอกันเป็นคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ